สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม War Thunder นะครับ ครั้งนี้ผมก็จะพามาชม Sturmtiger นั่นเองนะครับผมรถถังคันนี้ก็เป็นรถถังจากกิจกรรม สิบ ปีนะครับ ฉลอง สิบ ปี War Thunder นะฮะแล้วก็กลายเป็น ว่าที่ไม่ใช่ว่าที่แล้วล่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับรถถังที่มีลำกล้องปืนที่ใหญ่ที่สุดในเกมนั่นคือขนาด สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะฮะปืนของเขาเป็นปืนลำกล้องสั้นนะ เป็นปืน mortar นะฮะ โดยกระสุนของเขาจะเป็นแบบจรวดนะครับ เป็น rocket ขนาด สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตร โดยจะมีความเร็วอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินะฮะ มันคืออ่า แก้วเบียร์ <laughs> แก้วเบียร์ขนาด สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ โดยจะมี ที เอ็น ที เอ่อมีมวลอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ยิงเฉียวๆก็ไปสวรรค์ได้นะครับผม โอเคครับ ในเมื่อ เราได้ไปลองทดสอบกันมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นตัวเต็มกันหน่อยละกันนะครับ ในเมื่อมันเข้าเกมมาแล้วก็ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ กับ รถถังเสิร์ฟเบียร์ขนาด สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรคันนี้ครับผม โอเค เน้นๆ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม แต่ก็พลรถเราก็ตายไปสอง กลับมาซ่อมปืนก่อนครับ reload นานด้วย <laughs> ตัวระเบิดไป เอ ส สอง ยิงเสร็จแล้วก็หลบยาวๆเลยครับ คือยิงไม่โดนก็ตะโกนแตกหนึ่งได้อะคันเนี้ย <laughs> ที เอ็น ที มันเยอะนะครับ ยิงเฉียวๆก็ตายได้ ก็จะมีรถอยู่ข้างหน้าอยู่ ตรงมุม อ่ะตายละเป็นไนซ์หนึ่งเดี๋ยวนะ เสียงรถมา reload อยู่จ้า โอเค ล็อกได้ เขาจะเอาจุดห้าศูนย์ยิงปืน เออ นี่ยิงไม่โดนตะโกนแตกหนึ่ง เรียบร้อย เอ็ม ห้าสิบเอ็ด โอเค หลบได้ อ่ะ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด พังไป โอ้โห พี ซี เจ็ด มันทิ้งระเบิดตายสามเลย ผมต้องการรักษาพลรถอะมัน reload นานมากเลยตอนเนี้ย อยากจะเข้ายึด A ให้ได้แต่เครื่องบิน บินว่อนเลย น่าจะได้อยู่นะยิงสโมกไหม โอเค รออีกลูก ยึด A ครับ ผมต้องการรักษาพลรถ reload นานมาก อือหือ บี สี่ เจ็ด บินมาใหม่สิ damage ไม่โดน อ้าวร่วง คือยิงไปแล้วผมหวังให้ แรงระเบิดมัน กระเด็นกระดอนไปโดนเครื่องบินแต่เมื่อกี้มันไม่โดน น่าเสียดายอยู่ แต่ก็มงโลกไปแล้วล่ะ โอเค ยิงเสร็จ สโมก ถอยยาว reload นะ นะเสียงรถ เอ่อมันจะมีรถมาอ้อมด้านหลังไหมเนี่ย นั่นไง Panther โดนละ นี่นี่ โอเค ผมพยายามเคลียร์รั้วนะ ยิงเฉียวๆก็ตายได้คันนี้ ก็แน่นอนแล้วสามร้อยแปดสิบมิลลิเมตร เสิร์ฟเบียร์ให้กินฮะ เบียร์เยอรมัน ด้านข้าง ตรงนี้ เดี๋ยวรอเข้ามา บีโดนยึด โอเค มีมุมตรงนู้นคันหนึ่ง มาละมาละ <laughs> ลอยละลิ้ว ยิงเสร็จก็สโมกถอย หลบ สี่สิบวิฮะ reload ยาวๆไปเลย ยังมีเสียงรถ โอเค เอ็ม หก อืม เน้นๆ พี สามสี่ โอเค เขายิงไม่โดน เสียงรถมา ตรงนี้ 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 Hello Tiger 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 นั่นไง โอ้โห ด้านหลังก็มาครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ไม่รู้จะทำยังไง สองร้อยห้าสิบ <laughs> ยิงไม่โดนก็ตะโกนแตกหนึ่งได้ฮะ <laughs> มวลระเบิด โคตรแรง เห็นนะฮะ แล้วรถอะไรมันไปวิ่งอยู่หน้าฐานเราวะนะ โอเค ตายไปละ แต่เข้าไปยึดก็ไม่ได้ รีโหลดนาน ไม่ปลอดภัย มีรถเขายึดบี เดี๋ยวต้องวิ่งไปทางนี้แล้วก็ วิ่งไปตรง บี ครับ อันนี้เพื่อนเรายิงอยู่ ยิงเข้าไหมนะ ร้อยห้าสิบ โอเค เน้นๆ ไป reset จุด B ครับ ต้องรีบต้องรีบ ไม่งั้นแพ้ได้ โอเคถอยออกมา ไป reset ก่อนนะครับ นั่นไง <laughs> ด้านหลัง โอ้โห พยายามหลบแล้วนะ อือหือ เออเน้นๆที่ยี่สิบ โอเค reload ครับ เฮ้ย ปืนไฟ ปืนไฟ เชอร์ชิล เชอร์ชิลมา เชอร์ชิลมา เชอร์ชิลคอกโคไดมา เรายิงได้สบายๆอยู่แล้ว นี่นี่นี่ยังอยู่นี่ยังอยู่นี่ <laughs> ยิงท้ายก็ตายได้ เสียงรถมา ต้องสโมกก่อนครับ อยู่มุมนี้มุมนี้เลย นี่ไง เห็น ในช่อง เอ่อ โอเค เขาหันไปทางสโมกเรา อ่า nice สี่สามสี่ยิงไป โอเค ไม่มีนะ ค่อยๆเดินหน้าไปครับ มีเสียงรถอยู่ นี่นี่ จะเอ๊ะ ชาฟี่ บายบาย โอ้โหด้านข้าง ในป่าเลยครับ ในป่าในดง เอ็ม สามสิบหก บี สอง โอเค ยิงแบบ no scope หลบมุมก่อนครับ รู้สึกว่ารถจะเยอะมาก เดี๋ยวให้ดู อยู่กลางดง <laughs> สายบุ โอเค มีตรงนี้ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปทางนี้ครับ มีเสียงรถ ขยับเขยื้อน โอเค จ้าเอ อ่ะเขาอยู่มุมนี้ครับ นี่ไง โอ้ one shot two kill <laughs> หนึ่งนัดสองคิว ตัวระเบิด Reload reload Panther จะลุยไปอย่างนั้นเลยเหรอ โอเค ตามก้นได้ นานไง ไปมุมเดิมอะดีสุดละ มีเสียงรถมา อ่ะ เรียบร้อย บี เอฟ ทิ้งระเบิดสังหารไป สวัสดีครับ แล้วก็ลาก่อน <laughs> ล้อหลุด กระเด็นไปไกลเชียว แพนเทอร์ถอย แสดงว่าเขาเจอ อืม เพื่อนเราตรง เอ ตายครับ มันจะมาจากแถวนู้น นี่ไงนี่ โอ้ nice แต่ เอ็ม สิบแปด นะ เป็นคนยิงเพื่อนเรา ที่ตายเป็นเชอร์แมน น่าจะแถวนู้นแหละนะ ขอหลบก่อนแล้วกัน วิ่ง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  วิ่ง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  โอเค เดี๋ยวให้เขาเข้ามายึด เอ นะ เดี๋ยวค่อยไป ยิงเขา โอ้ ซู โอเค <laughs> ตัวระเบิดไปซะ ให้รู้ว่าใครใหญ่กว่า มี เอ็ม สามสิบหก อุ๊บ ระเบิด โอ้โห แท็กพัง เวรแล้วไง ไทเกอร์ตาย อ่า แพนเทอร์จ๋า ตรงนี้จ้ะ โอ้โห เอ็ม หก อื้อหือ เอ็ม สี่สิบสอง เขายิงซากไทเกอร์ โอเค ขอบคุณครับ หลบละ เดี๋ยวต้องหันปืนหนีครับ เดี๋ยวเขายิงเข้าจรวดเรา โอเค แล้วก็รอเขาโผล่มา ไม่ต้องไปวู่วามครับ รอให้เขาดันเข้าสโมกมา โอเคเพื่อนเรายิงไป เอ็ม หก แต่ยังเหลือ เอ็ม สี่สิบสอง มุมนี้มุมนี้เลย มุมนี้เลยโอเค ยิงไม่ต้องโดนก็ได้เอาสเก็ตระเบิดนี่แหละ มันแรงอยู่แล้ว หกคิวแล้วนะ reload นานอะต้องหลบออกมาก่อน นะไม่มี เพื่อนเราดันมาแล้วครับไทเกอร์ เสียงสตูก้านี่คือแบบ กระหึ่มดี อุ๊ปส์ โอเค เออไม่ใช่ เอ็ม สี่สิบสอง ใน เอส พี เอ เมื่อกี้น่าจะเป็น เอ็ม สิบเก้า ป้อมมันอยู่ด้านท้าย ถ้าป้อมอยู่ด้านหน้าเป็น เอ็ม สี่สิบสอง เอ็ม สามสิบหก พังไปแล้ว โอเค แต่ผมได้ยินเสียงรถอยู่นะ หลังตึกไม่รู้ว่าเป็นรถถังเพื่อนที่อยู่ด้านหลังหรือเปล่านะ โอ้ปืนใหญ่ โดนแท็ก เดี๋ยวรอเข้ามา เอามาละ ว้าว ดิฟมาแต่ไกล แล้วก็บายบาย ขับแบบดิฟมาเลย สโมก เดี๋ยวซ่อมช่วย แล้วเราก็ reload ด้วยฮะ แปดคิวแล้วนะ โอเค ซ่อมช่วยเพื่อนเสร็จ แต่ reload ยังไม่เสร็จ โอ้ไปยิงมุมด้านหลัง สกอร์จะเพิ่งหมด ขอหนึ่งคิวก่อน ไม่น่าทัน เอ้า มีคนไปยึดสี่ จะเอ โอ้โห ต่างคนต่างยิงไม่โดนกัน เขายิงผมไม่เข้า แต่ผมมายิงเขาไม่โดน โอเค ถอยจ้ะ อ่ะเรียบร้อย ชนะไป โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับก็ไปเสิร์ฟเบียร์ให้กับ ผู้เล่นมากมายนะฮะ อิ่มหนำสำราญกันไปนะครับผมกับ แก้วเบียร์ขนาด สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรก็จุๆใจกันไปนะครับผม ก็มีจุดอ่อนที่เห็นได้ชัดเลยก็คือลำกล้องที่ใหญ่นี่แหละนะครับแต่เขาเป็นลำกล้องสั้นทำให้มันยิงได้ง่ายนะครับผมแล้วมัน เนี่ยมันยิงเข้าทะลุไปได้เลยอย่างที่คิดไว้เลยนะครับตอนที่ทดลองนะครับผม ว่ามันน่าจะยิงเข้าแล้วก็ทะลุไปด้านในได้แบบสบายๆก็เป็นตามนั้นเลยนะครับผมก็คือยิงเข้าไปข้างในได้สบายๆหรือแม้กระทั่งไอ้จรวดที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมก็ระเบิดได้นะครับเอาปืนกลยิงก็ระเบิดได้แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องค่อนข้างระวังกันหน่อยนะฮะคือก็แก้วเบียร์นะมันค่อนข้างเปราะบาง <laughs> แต่ที่เหลือก็คือหนานะฮะกรอบด้านหน้านี้ค่อนข้างหนาเลย โอเคครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับกับรถถัง Sturmtiger คันนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้กันถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ